ตอนนี้ก็เจอตัวเพิ่นแล้วก็อ่าจัดสุดใหญ่ให้เพิ่นเลย เอ็ม ร้อยห้าสิบ บำรุงห่างกาย จะได้มีแรงย่างเบิดมือเบิดเว้นอืม
บ่อิดบ่เมื่อยบ่
บ่อิดบ่เมื่อยอ่านี่เลยเนาะพี่น้องสิ่งของที่แรกๆว่าบ่เห็นเพิ่นนี่โอ้บ่แม่นสิเฮ็ดจังใดเด้ว่าถ้าว่าเอาไปก็เบิ่งพี่น้อง จักมีรถใหญ่คือหมู่เด้เบิ่งไปผู้ลุงพุงผู้อะไรใดป๊าดทู
ลำพังรถจักรยังบ่มีเงินซื้อน้ำมันอย่าไปเว้ารถใหญ่เบาแอน
ให้ภาพบรรยายเอาเองเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นไปนี่พวกเจ้าเบิ่งซอยกันพี่น้อง หลายบ่ เลือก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 
เลือกบ่ถึก
จะบอกได้ว่าเจ้าจะเอาไปทางรถนะ
อืม อืม
เลือกบ่ถึก
บ่ถือบ่ถือก็ต้องจำเป็นต้องเลือกแล้วเนาะคนเฮาไผสิไปเอาเบิดนี่ ต้องมีการแบ่งผู้อื่นนำแล
เลือกบ่ถึก
เลือกบ่ถูกเอาให้ของที่มักเอามักตัวใดเอา ของที่มัก ของที่เจ้ามักหั้นนะ เอา
เลือกบ่ถึก คันเจ้าลงมาเออแม่นอยู่
เรามัก
เอาลองก็ลองจับเบิ่งแหละเนาะ
เรามักตัวใดที่มียาสูบมีกาแฟกาแฟเราจับเอาโลดเรามักตัวนี้
อืม มักตัวนี้
มักว่าตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้พี่น้องเอ้ยโอ้
คันมักแล้วมักตัวนั้นโลด เอาพี่น้องเอ้ยหลังจากที่ซื้อของมาให้บ่าวสิงแต่บ่เจอตัวเพิ่นเมื่อกี้นี่เนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เจอตัวเพิ่นแล้วก็ อ่าจัดสุดใหญ่ให้เพิ่นเลย เอ็ม ร้อยห้าสิบ บำรุงห่างกาย จะได้มีแรงย่างเบิดมือเบิดเว้น อืม
บ่อิดบ่เมื่อยบ่
บ่อิดบ่เมื่อย อ่านี่เลยเนาะพี่น้องสิ่งของที่แรกๆว่าบ่เห็นเพิ่นนี่โอ้บ่แม่นสิเฮ็ดจังใดเด้ว่าถ้าว่าเอาไปก็เบิ่งพี่น้อง จักมีรถใหญ่คือหมู่เด้เบิ่งไปผู้ลุงพุงผู้อะไรใดป๊าดทู
ลำพังรถจักรยังบ่มีเงินซื้อน้ำมันอย่าไปเว้ารถใหญ่เบาแอน
ให้ภาพบรรยายเอาเองเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นไปนี่พวกเจ้าเบิ่งซอยกันพี่น้อง อ่าโธ่ ผู้ลุงพุงผู้ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่า เฮ็ดลิ้นเฮ็ดหัวได้นี่อ่าเมื่อกี้นี่มาบ่เห็นแล้วเนาะพี่น้องบ่แม่นก็เลยพุ่นแหละ เข้าไปตามอยู่พุ่นตามอยู่พุ่นเนาะพี่น้องเนาะพอดีไปเห็นอย่างพะเบิ่มพะเบิ่มพะเบิ่มมาเนาะพี่น้องเนาะคือบ่แอนเข้าไปเบิ่งแล้วบ่อนเราอยู่นะหั่นเนาะพี่น้องแต่ว่าบ่เห็นแล้ว ก็เลยว่าโอ้ไปทางใดไปนำเบิ่งก่อนนำกับพอดีว่า เห็นอยู่นี่พอดีเอ้าพี่น้องเอ้ยก็จะถามเพิ่นก่อนว่าเพิ่นจะเอาอยู่บ่เครื่องของที่บ่แอนซื้อมาให้นี่เนาะพี่น้องเนาะ สบายดี เอฟ ซี เพิ่นดูน่ะ
ว้าสบายดี
อ่าเป็นจังไดได้กิน เอ็ม ร้อยห้าสิบไปแล้ว
มีแฮงบ่
มีแห้งอยู่บ่
อ่ามีแห้งอยู่
ดีดอยู่บ่ฮะ
เอ็ด
<laughs> เป็นแรงร่างกายคือหัดอยู่บ่บาดนี้
กระปี้กระเป๋าบ่
อ่า กระปี้กระเป๋าขึ้นบ่
กระซุ่มกระซวยนะนี่ฮะกินเอ็มร้อยห้าสิบลงไปเมื่อกี้นี่
อืม ย่างเบิดมือบ่มื้อนี้นะบาดนี้หลังจากกิน เอ็ม ร้อยแล้ว หึ
เบิดมือเลย
ย่างเบิดมือเลย
นั่น
ปุ้ยทำไมกินสองแก้วเลยให้เบิดคืน อ่า
บ่ได้นอนบ่หรือว่าย่าง
ข่อยคือบ่เห็นเจ้าลายมือแหละจักมือแล้วเจ้าบ่ได้เห็นหน้าข่อยนี่
บ่หลายมือเลย
ลายมือแหละ กะว่าจักมือเอานับเบิ่งดู ตั้งแต่วันที่เก้าข้อยมาหาเจ้ามื้อนี้วันที่สิบสี่จักมือเจ้าวะนับนิ้วตีนนิ้วมือมึงดูน่ะ จักมือ
บ่หลายมือเลย
ลายมือเนาะ
แม่น
อ่าเบิดแล้วบ่ของอยู่ของกินน่ะ
เบิดเลย
เบิดคักแล้ว
เบิดคักแล้ว
มีเด้เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
อ่าไข่ก็เบิดแล้ว
เบิดแล้ว
ยาสูบเด้
อ่าเบิดแล้วอ่ะ
อ่าเจ้าหูจักบ่ข่อยเดินทางมามื้อนี้ข่อยมาเฮ็ดหยังเจ้าวะ เจ้าคิดออกบ่ ฮะข่อยคันข่อยมาแล้วข่อยมีหยังมาให้เจ้าเจ้าวะ ลองทายมึงดู ฮะ มีหยังเจ้าวะ มีหยัง
มี
อ่า
กาแฟ
อ่า
ยาสูบ
อ่า
ไข่
อ่า ถูกใจอยู่บ่ข่อยเอามาให้
ก็ถือใจอยู่
ยกโป้ให้ดูซะ ยกโป้ให้ข่อยมึงดู ยกโป้มึงดูข่อยถูกใจนะ โอ้ ถูกใจแล้วยกโป้ได้บ่คำไผเจ้าจักบ่
ปรับสิบเลย
อ่า
ถือใจ ได้กาแฟไข่
อ่า
มี แล้วก็ แนวมัก ยาบ่ทันสูบพี่น้องเลย
ไปทางใดคู่มือนี่ข่อยมาจังว่าบ่เห็น
พูดเลยลงไปห้องพูดเลย
ลงไปห้องพู้
นั่น
อื
ไปเฮ็ดอีสังในห้องนะ
ม
ไปเอาหน่อไม้
หลายๆบ่
หน่อไม้ กระสอบ
เป็นกระสอบเลย
เป็นกระสอบ
แบกขึ้นมา
นั่น
บ่ได้หนักบ่ยามแบกขึ้นมา หึ เอวบ่ก่งไปบ่
โอ้จน
อีหลักอีเรือมา อืม
จนนั่นแหละจนเพื่อย่างขึ้นมาอีก
อืมเพิ่นย่างขึ้นมาอีก
นั่น
อ่าๆๆ เครื่องของนี่ข่อยสิมอบให้เจ้าอยู่นี่เลยบ่เจ้าสิหิ้วเมือบ่หรือว่าไปให้อยู่บ่กระท่อมเจ้า ฮะ
ผู้นี้ก็ได้
เจ้าสิหิ้วไปเองบ่
แม่น
บ่หิ้วไปบ่อนอื่นติ
บ่ไปดอก
อืมเอามือไว้บ่อนเก่าได้ เจ้าปกไว้ให้มันบ่ได้เสียบ่เครื่องของน่ะ
ก็บ่ได้เหี้ยเลย
บ่ได้เหีย อ่า พอบ่แอนสิไปทางหน้าเลยเนาะพี่น้องก็เลยสิเอาเครื่องของให้เราอยู่นี่ อืม ก็ซั่นข่อยสิให้เจ้าเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งจะสิเลือกตัวใด
โอ้เลือกบ่ถูกแล้ว
เลือกบ่ถูก เอาลุกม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 าบ่ต้องเว้าลายใหญ่ห้าง ชักควายเสียเวลาเวลาเสียการเสียงานเลยได้บ่ไปแต่โดนเลย เอา
เพื่อจะหาน้ำโตดีกับบ่ง่ายเนาะ
คุยหาน้ำตัวเห็น ในรถข่อยนี่เจ้าสิเลือกตัวใดนี่ในรถข่อยนี่
โอ้มันเลือกบ่ถูก
ให้เอาอันหนึ่งบ่
เออ
ให้เลือกเอาอันหนึ่ง
เลือกบ่ถูก
เอาลายโยจ้ะวะลายบ่
เลือกบ่ถูก
เลือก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 อืม
เลือกบ่ถูก
จะบอกได้ว่าเจ้าจะเอาไปทางรถนะ
อืม อืม
เลือกบ่ถูก
บ่ถือบ่ถือก็ต้องจำเป็นต้องเลือกแหล้วเนาะคนเฮาไผสิไปเอาเบิดนี่ต้องมีการแบ่งผู้อื่นนำแล
มันเลือกบ่ถูก
เลือกบ่ถูกเอาให้ของที่มักเอามักตัวใดเอาของที่มักของที่เจ้ามักหั้นนะเอา
มันเลือกบ่ถูกคันเจ้าลงมาเออแม่นอยู่
เอาลองก็ลองจับเบิ่งแหละเนาะ
เรามัก เรามักตัวใดสิมียาสูบมีกระป๋องกาแฟเราจับปลาโลดเรามักตัวนี้
อืม มักตัวนี้
มักบ่ตัวนี้อ๋อตัวนี้พี่น้องเอ้ยโอ้
คันมักแล้วมักตัวนั้นโลดยังอีกยังอีกเอาเอามาจับอีกตัวนี้ฮะของเจ้าอื่นตัวนี้
น้ำ
น้ำปลดออกเป็นบ่เป็นอยู่บ่อย่าไปเอาผ้าตัดของข่อยได้
โอ้หางชื่อเนาะ
เฮ้อยากซื้อมาหมาดๆได้นี่นี่
เออตัว
โอ
เฮ็ดจะได้บัดนี้เอาเมื่อได้น้ำ
้ อ่า
หกขวดไง
บ่ให้มาส่งบ่เอาไปได้บ่ทำนี่นะ
โอ้ทำ
อ๋อ
สิเฮ็ดจังไดบัดนี้
เบิ่งดู เบิ่งเบิ่งออกมาเบิ่งตัวนั้นมันมีหยังเอามาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งดู
พี่ตั้งทางนี้มันกว้างพี่
พี่พี่
อย่าไปทางหก
เอามาให้ท่านผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเบิ่งดู
แม่นแม่นแม่น
เออ
จัดเต็มแท้อันนี้ฮะ
จัดเต็มได้คนข่อยเข้ามาเลยข่อยจัดเต็มให้เลยได้ป่านนี้บ่ได้อยาก
ยาบ่ทันสูบเอา
เฮ้ย
พี่สังกันนะบ่าวเอ็น
ป่านนี้บ่ได้อยากเจอเจอหน้าข่อย
บ่อยากสู้หน้าบ่เอ็นบ่
บ่อยากสู้หน้าข่อยเข้ามาแล้วข่อยเฮ็ดเปียงปังแล้วได้ข่อยนี่
บ่เอ็นมีแต่ขอเลขเนาะ
เออ
บ่สิงก็เลย
เออ
ง่ายบ่มีแนวสิบอกเลขพี่น้องเอ้ย
นี่ข่อยมาแล้วข่อยเอาแนวมักๆให้รถดอก
อย่างนี้แนวเพิ่นมากบหมู่แน่นี่นะอันนั้นบ่แนวมักนะ
อืม นี่
สูบได้บ่แบบนี้ฮะ
ยาเผ็ดบ่นี่นะ
แกะโลดบ่ได้ว่าว่าสูบได้บ่ได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้สนบ่สิ่ง
กวดปันตำรวจกวดของเฮ้ย
เพิ่นสิแกะเอาสูบแล้วนะเจ้าสิว่าพี่ชังนะอ๋อพี่น้องเอ้ยแนวเพิ่นมัก
อืม สิสูบเลยบ่นี่นะ
ยาสูบแล้วก็กาแฟนะแนวมักแห้งกว่าหมู่นะในนี่นะซาข่อยว่านี่
อืม
จวดจ้าเลยนี่หาพี่น้องเอ้ยแน่เออจัดจัดเบาสิ่งนี้มาเอ็นจนว่าสิชวนกลับได้เมื่อกี้นี่พี่น้องเอ้ยบ่เห็น
อืม พอสิกลับแล้วบ่ต้องออกมากะจ้าจะสูบบ่ยานี่นะมักบ่ยานี่นะ
คันว่าไปหันบ่เห็น
ยาเผ็ดเด้
ยาเผ็ดบ่นี่ฮะจะสูบของมือยานี่บ่
นั่น
อืมสูบได้เฮิงบ่ยานี่ฮะ
เอาหึงเลย
กอกหนึ่งกุ้มเบิดมือบ่
มือหนึ่งจะกอกเบิดบ่สามสี่กอกมือหนึ่ง
ก็หึงหึงยังสูบเด้
อืม
ซองหนึ่งนี่กุ้มจังมือ
สองมือ
แม่นบ่
สองมือ
คือเห็นสูบกลุ่มกลุ่มเลยเลย
มันก็สิบซองนี่ก็ซาวมือพอแล้วนะ
นั่นเด้ของมักตัวนี้เนาะ
โอ้ได้กาแฟที่อิน้วัดอีกนี่ฮะ
เอ ย จะหนักจะเต็มเลยครับบ่แม่นมา
กุ้มจากมือนี่
เบิ่งนับก่อน
ซ้ำมือนะฮะแหละเบิ่งอยู่เบิ่งในข้างศพมันนี่มันเขียนบอกอยู่
บอกว่าเบิ่ง นับเบิ่งก่อน
นะเบิ่งอีก
อยากนับนับ
นะกวดของอีก
ยันบ่แอนเอานะฮะ
บอกว่านับเบิ่งก่อนนะ ตอนมีจะทอง
เออ
เพิ่นสิปันบ่แอนบ่
ปั่นอยู่บ่
ปันอ้ายกับบ่แอนอยู่บ่นี่ฮะคือจากนับแท้
เออ โอ้
คือจากจักว่ามีจะชองแท้นี่ฮะ
โอ้โตแดงเจ้าห้วย
หลายแท้นี่ฮะ
โอ้
สอง
หลายแท้บ่แอนนี่ฮะ กินกุ้ม
สี่
หลายมือแล้วนี่ฮะ
หก แปด
สิบ
สิบ สิบสอง
อืม
สิบสี่ สิบหก แปด
อืม
เก้า
กินกุ้มเช้ามื้อบ่
เก้าสอง
อืม
เก้าสี่
อืม
เก้าหก
เออ
เศษสองหนึ่ง
เช้าเจ็ด
เสียสหนึ่งไปเศร้าเจ็ด อ่าตุ๊
มีเศษอีกบ่นี่เศษละกิโล
เศษตัวนี้
โอ้เศษละกินเลยได บ่ให้ปลาบ่บ้าให้มันเศษไดต้องปลามันคู่
กินกุ้มจากมือบ่สิง
เช้าหกมื้อบ่
โอ้หลายมือเลย
อืม
จากมือหลายมือนะ กุ้มบ่อาทิตย์หนึ่ง สองอาทิตย์ อ่าตุ๊ บ่ได้ว่าว่า สูบได้บ่สูบได้ยาสูบก็แกะจัด
จัดเลย
กาแฟก็ แกะนับมันขี้จัด
อืม ขี้จัดอีกยาสูบมันขี้บ่นี่จะออกมาจัดอันนี้
พี่น้องเอ้ย
ฮะ
มันคู่เด้
มันคู่
มันคู่กระจัดมันขี้กระจัด
อ๋อโธ่
เด้
น้ำนี่
คู่ก็จัดขี้ก็จัด
น้ำนี่บ่จัดบ่มันคู่นี่
น้ำก็คู่อีกบาทนี่ จัดอีกคือกัน
บ่อันนี้เอาไว้นาน
ว่าหยังน่ะ
เอาไว้กินไปเลย
เออเบิดแล้วบ่น้ำมื้อนั่นน่ะ
เบิดคักเลย
เออ
เอาธรรมดาพี่น้อง
จัดอย่างเดียว ไม่ให้เลี้ยวแล
บ่ได้ต้มบ่กินดิบเลยบ่ หรือว่าในใดอะนะกาแฟนะ
อืม เบิ่ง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 หยังอีก
มีน้ำร้อนบ่
มีน้ำร้อนติดธงไหน อุณหภูมิปรับน้ำร้อนในธงตลอดเวลา
พังว่าวนี่ หมอต้มน้ำร้อนเคลื่อนที่
อืม
ยังอายแล้วนี่ฮะ ไปตามป่ามีน้ำร้อนพี่น้อง
ปิดหน้าพี่ปิดหน้าพี่เคาะให้เบิ่งดู เคาะอ่าง เอฟ ซี เบิ่งดูอย่าไป รี่นะ
พอสิ่งเพิ่นจะกินกาแฟกินแบบใดนี่พี่น้องเอ้ย
เบิ่งเอาวิธีกิน ของบ่าวสิงดง บ่าวสิงน้องบ่าวเสือ
อายได้เนาะ
น้อง
สิ่งใหญ่กว่าเสือเด้
เสือฮะเสือเป็นอ้ายสิงเป็นน้อง
อืมแม่นบ่
อืม
สิงกับสิง เริ่มบ่มีลายแล้วนี่ฮะ
อืม
สิงเบิด สิงเบิดวิทย์แล้ว
น้องของหมอสิงผัดแมวบาดนี่
กินแบบนี้เลย
เออเรื่องวิธีกินของเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเอาวิธีกิน
บ่ได้ใช้น้ำร้อนน้ำหยังบ่บ่สิงหรือว่ามีน้ำร้อนนี่
บ่มีเลย
แต่เก่าก็กินนั่นนี่บ่แต่ละเทื่อนะหรือว่าจุไฟต้มน้ำครั้งแน่ เอาพี่น้อง
บ่ได้ต้มนะมีแต่แม่งกรอกๆๆเลย อืม ยิ้มเปื่อยเปื่อย
ถือใจบ่
<laughs>
ถือใจยกโป้ปั๊บมักซิด
อืม
เต็มคักเนอน้ำหมูเสือแซ่บแพ้พี่น้องจนเด็กล้นพุ่นน่ะ โอ้โอ้พี่น้องผู้เราเห็ด น้ำลายพุดบ่
พอดี
อัดไว้เดี๋ยวมันล่มน้ำ เราบ่ห่วงน้ำห่วงกาแฟก่อนยามมันเหี่ย
อืม
น้ำอัดทีหลังแล้วว่ะ
<laughs>
<laughs> บ่าวสิงพี่น้องเอ้ยนี่แหละวิธีกินกาแฟ แบบ ป้าจักสิว่าจังได
แบบคาราโตร
มันก็
แบบบ่คือไผแล้วก็บ่คือไผคือ
มันก็สิ เข้ากันอยู่บ่บ่สิงน้ำบ่ได้ต้มมันก็สิเปื่อยมันก็สิละลาย
อืม
คักอยู่บ่มันก็สิแซ่บอยู่บ่นะ
ว่า ผมบำรับหน้าทำเลยได้เนี่ย <laughs>
กินต่างน้ำต่างข้าวพี่น้องเลย
อืม
ตอนแรกกินทีเดียวจบข้าวนะยังบ่ได้มายังบ่ได้หนึ่งเดี๋ยวนี้ข้าวเบิดเลย
อืม
ตัวสั่นกรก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 อันนี้ฮะ ซ้ำเขาเจ้าอัน สั่นขวดยาสิฉีดชักงัว เมาสิ่งเห็ด
อืม สัน
ละลายแล้วบ่บ่สิง อืม
อ้าวละลายแล้วป่ะนี้ ยามกินก็อ้า แซ่บสิ
กินได้บ่บัดนี้ฮะ บ่เมาบ่
ละลายเลย
ละลายในปากแล้วบ่
ละลายเลย
อืมละลายเลยได้พี่น้องเอ้ย
บ่เมาบ่บ่สิง
บ่เมาเลย
นี
ป๊าด่โธ่
อุ้ย
เป็นจังไดรสชาติ แซ่บบ่
อำลับนะทำ
พ่อบ่ซองหนึ่งหรือว่าเบิ้ล
บ่ไปเบิ่นบ่
มันหลายเด้ เพราะว่าได้มาแต่บ้านอีกสี่ซอง
อย่ามัน อย่ามันย่างขึ้นต้นไม้พุ่นแหล้วเนาะเบิดหลายปีนทำผ้าเขาเนาะหวายบ่ได้ได้ <laughs>
ย่างก็ไปก็มาโลดแถวทางนี่ฮอนแดดก็ว่าบดบ่ได้เลยเนาะ
เออ อืม
สูบยาน้ำบัดนี่ฮะ
เบิ้ลตัวนี้ต่อ
ป๊าดโทษแนวมักพี่น้องเลย
วิ่ ของหมัก บ่มีผิดหวังเนาะบ่แอนมานี่เนาะ คักโลดครับบ่แอนมาบ่แอนจัดเลย
ลืมมาเข่านี่ บ่สนคันลืมห่อยาสูบนี่
บ่ได้
บ่ได้กลับมือเอาพี่น้องจัก
อืม อยู่หน้ากันย่างเข้ามา
แม่นจักมักบ่มัก ซ้ำว่าผู้เฒ่ามักเคี้ยวแก่นคูนพี่น้องเอ้ย
อืมคำลืมเข้านี่อดเอาก็ได้เพิ่นว่า
แม่น นี่แล้ว มักต่างกันพี่น้อง คันว่าคือบาวกับไพ่นี่ให้ซื้อยังบ่เอาอันนี้พี่น้อง
อืมเอามาให้ในมวลหนึ่งไหม
โอ้ย
เฮ้ยเวลาเฮ้ยอะไร
เอ้ยกี่
เฮ้ยอะไร
กี่ที่เขาบอกเอ็นบัดนี้ฮะ
อ๋อ
ไม่ให้อีก
ไม่สูบได้
ฮะ
บ่บ่สูบ
ไม่สูบเป็นอะไรเจ้าไม่สูบ
ย่านบ่เอ็นติดบ่
เนี่ย
อืม พอจะสูบก็บ่ให้เกินไปเห็นว่าก็ได้
ตั้งว่าสิบซองเนาะ
เออ
ขอม้วนเดียวก็บ่ให้
ขอมวนเดียวก็บ่ให้เฮ้ยเออ
ป้าตุ๊
คันกุ๊บเลยปูดยุงแบบ คาราโตร
คือกินท่านี่มัน ซีเลย สุดยอดพี่น้องเลย แนวมัก มักที่สุดนี่กาแฟกับยาสูบยาสูบนี่สิมัก
อืม
รุ่นแกะเลย
แบบแบบมันชื่อคลองก็มันต้องเสกคลองแล้วนะ
แม่นบ่ได้ว่าว่า
บ่ได้มาเฮือนเดี๋ยวนี้
แบบมักบ่มักนะเนี่ยหำก่อนรถ
อืม
ยาตอนนี้ยาเย็นกับยาตัวนี้ตัวใด จวดจ้าดคักกว่ากัน บ่สิง
ตัวนั้นจะนี่ตัวนี้บ่จะนี่หรือตัวนั้น
อันนี้ยาเผ็ดเด้อตัวนี้
อ๋อตัวเจ้าสูบกินนี่ได้ใช่
ตัวที่เจ้าสูบก้อนนั้นกับตัวนี้ตัวใดคัก
ตัวนี้ยาเผ็ดนะ
แม่นอยู่ยาเผ็ดกับยาตัวนี้ตัวใดเจ้ามักนะ
อืม เบิ่งนี่ จะเบิ่งเอาคนสูบหลายนี่ นี่จะเบิ่งคนสูบหลายนี่
ยาตัวนี้ก็สูบ สูบบ่อยเลยตัว
ขนาดเบชีคนยังบ่ย่านนะพี่น้องเอ้ย
ซองหนึ่งกุ้มมือบ่
บ่กุ้มเลย
อืม
ตัวมันยาเย็น
ขนาดฉันมีคนยังบ่ย่าน
อ่ะพูดแล้วไปพูดแล้ว
เอาแล้ว นี่ลืมเก็บเอา
ว่าสิงนี่ สูบยานี่ คันว่าเราสูบหน่อยนี่เราสิเป็นปอดอันนี้เราสูบตลอดปอดแข็งแห้ง เนาะว่าสิง อันนี้คือคำคมของคนสูบยาพี่น้องเลย
อืม คันผู้สูบบ่สูบคือเฮานี่คิว
โอ้ยอยู่ใกล้นี่ก็เริ่มเลยก่อนนะ
อ่ะอยู่บ่น้ำคู่มือนี่นะ ว่าบ่น้ำ
นี่ตัวน้ำนองเด้
อุ้ย
ว่านี่ตัวน้ำนองเด้วาน
ต้นมันน้องผู้ถ่ายเสื้อ แมงว่างแล้วนี่
เอาเสือมาได้
แมงว่างดำเจ้าจ้าบ่แมงว่างดำ
กินเด้ตัวนี้
อย่าบอกได้ว่ามามืออื่นเบิดแล้วยาสูบนี่ หมอแอนยอมแน่นอนหมอแอน
เบิดก็บ่ได้ซื้อมาให้แล้วยังบ่ฮอดมือมัน กำหนดคืออาทิตย์ละเทื่อ
เราว่าว่า ซองหนึ่งต่อสองมือมีสิบซองกับเศร้ามือ
อืม พอบอกเขาซื้อมาให้นี่ห้ากับหกมื้อหนึ่งได้นี่ ยังบ่ฮอดเจ็ดมื้อปกติมันมื้ออื่นพุ่น แต่ว่าเขาซื้อมาให้ก่อนบัดนี้ข้อยสินับอาทิตย์หนึ่ง
นับหนึ่งมือนี่วันวันจันทร์โลด
แม่นวันจันทร์วันอาทิตย์เขาจะสิมาบ่มาคุมื้อแต่ว่าเขาบ่ได้ซื้อมาให้
ถ้าฮอดวันจันทร์ฮอดขวบพุ่นบ่
ฮอดวันจันทร์ฮอดขวบมันค่อยซื้อมาให้เด้อบ่าวสิงเด้อ
เจ้ายอมสูบบัดนี้เอา
เออยอมสูบ
จากมือ จากสองมือต่อซองนี่มาเป็นสามมือบัดนี้
เออ เจ้าคูดนะโลดนี่ ไข่นี่ให้มันได้อาทิตย์หนึ่ง กาแฟมันได้อาทิตย์หนึ่ง เออมีมาได้อาทิตย์หนึ่ง คูณเอาแล้วข้อยบ่ได้เข้ามาซื้อมาให้กินคุมื้อเข้ามาอยู่แต่ว่าบ่ได้ซื้อมาให้คุมื้อ
กุ้มอยู่ไข่นี่เพราะว่าเรากินแต่มื้อคาบหนึ่ง
อืม
กินแต่คาบแรง
มันมีจักแถวนะจ๊ะวะ
มันมีสามสิบหน่วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกแถว
แต่หนึ่ง
หกแถวแถวละจะหน่วยสองสี่ห้าว่าบ่ว่ากินบาทละห้าหน่วยแถวหนึ่งนะ
แถวหนึ่งมีอยู่สิบหน่วย
สิบหน่วยบ่ทางทางตัดเด้ทางตัดมีห้า
มันมีสามสิบหน่วยแต่หนึ่งนะ
อ่า
เบาสิ่งกินมือมือหนึ่งนี่กินแต่ตอนแรก
อืม
กินมือนี่จักหน่วยคาบหนึ่งตอนแรกเจ้ากิน
อันต้องก็
เป็นสิบปู
สิบ
ป้า กลัวเขาก่อยกินบะเทือนอ่ะนะก่อยกินบะเทือนยังมีแต่สามหน่วยหนึ่งยอมกินบ่มีเงินซื้อ
ซิดน้ำซีอิ๊วกินนะแม่
แมน
อืม
สนามหลายๆคือบ่าผู้นี่ข่อยนะ
อืม
อาศัยไข่หลาย
อืม
บ่ได้นิ่นว่าคุณภาพเลยนิ่นแต่ปริมาณแนวให้มันอิ่มท้องก่อนนะ เราลดสิบหน่วยพี่น้อง
<laughs>
กระแซบแล้วเนี่ยนะ ไข่สิบหน่วย กินผู้เดียว
เจ้าฮู้จักบ่เงินไผซื้อมาให้นี่นะ แม่ยังชื่อบ่จื้อบ่ชื่อแล้วนะ
ก็พูดก็จื้อ
เอาเอาขอบใจเพิ่นซะ เอา
เฮ็ดจังได๋ขอบใจเพิ่นนะ
สิจบคลิปแล้วขอบคุณขอบคุณเพิ่นนะ
เป็นอยู่บ่ บ่ว่าสิบ่เป็น
ว่าลืมแหละ อวยพรให้เพิ่นมึงดู โอ้ยขอยบ่ซื้อมาให้แล้วซะ
ทางแม่เพิ่นเบิ่งอยู่ได้อ
ลืมชื่อ
อ่าข้อยจะบอกชื่อเพิ่น อ่าแม่ใจดีคนที่ทางน้ำให้เจ้าหั้นแล้ว คนที่อ้อมตะข่ายบ้านให้เจ้าหั้นแหละ
จำได้บ่บัดนี้
อ่า
สลเมื่อแล้วบ่
ทั้งแม่มินตามินตาแม่มินตา
แม่มินตา
อืมเอาลงมือขึ้นลงมือขึ้นไว้อวยพรเพิ่นไว้
ป้าก่อนยาสูบนะ
ดูดูให้เบิดซะเร่ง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  เร่ง
ถึงขั้นเร่งพี่น้องเลย เบิ้ลเลยจวดจวดเลย
<laughs> เร่ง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  เอา เร่งอีก เร่งเบิ้ลเบิ้ลมันจะเบิ้ลเลย ก็ยอดเจนชัยแล้วเบิ้ลอีก
ทำแข่งเฮือบัดนี้ว่าเห็นจัดอย่างเดียว
<laughs> เบิ้ล
ใกล้สิฮอดเส้นซ้ายอะไรแห้งงัด
เอออ้าวหมูกระแสงก่อนแล้วบ่เบิ้ลเนาะเบิ้ลโอ้ละเบิ้ล โอ้เบิ้ลอ้าว
อึบ
อึบ
อ่าโถ
อ้าว เข้าเส้นชัยยังอยู่
เรียบ เรียบร้อย
เรียบร้อยเบิด สั่งให้เบิ้ลอีกได้ เอาบัดนี้ให้บ่สิงขอบคุณทางแม่เพิ่นเนาะพี่น้อง เอาบ่สิง เอายกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
เอานะแม่ยกมือขึ้น อ่า
อ่าขอบคุณขอบคุณเด้อทาง
แม่มินตา
ทางแม่มิตาที่ชื่อ
อ่าซื้อหยังเอา
คืออย่างแน่ มาให้เจ้านะ
ชื่อ มีชื่อไข่ชื่อ กาแฟชื่อยาสูบ
อ่า
อ่า น้ำดื่ม
อ้าวอวยพรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อเพิ่นผู้ทุกคนล่ะ
อืมบ่แอนได้ซะ
ให้อยู่ดีมีแรงทุกคนนั่นแหละ
เอาพี่น้องเอ้ยนี่แหละบ่าวแอนก็ทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ทางแม่เพิ่นเนาะจังไรบ่าวแอนก็ขอขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆที่ให้บ่าวแอนมาเป็นสะพานบุญให้กับในครั้งนี้แล้วก็อ่าให้มาเป็นสะพานบุญซื้อเครื่องซื้อของมาให้บ่าวสิงนี่แหละอ่าบ่าวแอนก็ขออวยพรให้ทางแม่เพิ่นมีแต่ความสุขกายสุขใจอยู่ดีมีแฮงครอบครัวของเพิ่นก็ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขหน้าที่การงานก็ขอให้ราบรื่นทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการและที่สำคัญก็ให้เพิ่นพู้นแหละอายุหมื่นปีพันปีพู้นแหละ
อายุ
สำคัญคืออายุเลย
อายุยืนยาวบ่อย่าเจ็บอย่าจนเนาะ
ยืนยาวเลย แม่นบ่เจ็บบ่ไข้
แม่นเป็นโฮมโพคนไซให้ลูกให้หลานพี่น้องเลย
ผมโพมใช้ให้ลูกให้หลานนี่แหละให้บ่แอนและก็บ่สิง
เพื่อ เพื่อช่วยเหลือคนทุกข์คนยากเนาะคนอนาถาต่อต่อไปพี่น้องเลย
แม่น เอ้ากะซั่นกะจบบ่บ่ไปข่อยยาวเติบเลยข่อยนะ
แม่นหลายนาทีเติบพี่น้องเลย
อืม
ก็จะได้จบคลิปเนาะบ่เห็นเนาะ
แม่นก็สิได้เดินทางไปบ้านบ่ภูต่อ
แม่น
ที่แรกๆว่าสิบ่เห็นบ่สิงแล้วก็บ่เห็นนี่โอ้ยข่อยสิเอาไปต้มกินเบิดข่อยว่า
ไข่เห็นบ่
แม่นแหละ
สิไปให้ปลาผู้เนาะ
แม่นแหละถ้าบ่เห็น
ต้มกินกับปลาผู้พี่น้องเลย
เอ้ากะซั่นก็ไปก่อนพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแฮงบ่สิงเอ้าสบายดีดู
สบายดีป่ะสิงอ่า